สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบุริมก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ในสวนกล้วยนะคะ วันนี้บุริมว่าจะพาทุกคนนะคะมาตัดกล้วยน้ำว้าสวยๆนะคะ แต่พอมาถึงสวนแล้ว กล้วยสุกค่ะทุกคนเพราะว่า หน้านี้นะคะ กล้วยก็จะสุกเร็วนะคะบุริมคิดว่าอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเราค่อยมาตัดนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เต่งตึงสวยๆนะคะ เวลาเอาไปขายเนาะแต่ที่ไหนได้คะทุกคนพอมาถึงนะคะเหลืองสุกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ อยู่บนนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยบุริมตัดด้วยนะคะ เดี๋ยวบุริมจะพาทุกคนไปตัดกล้วย ไม่สวยสิคะทุกคน แต่มันก็ยัง มีต้นที่สวยอยู่นะคะ แต่มันจะมีอยู่หนึ่งเครือที่สุกแล้วนะคะ ต้นกล้วยอยู่ในสวนบุริมก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวมาตัดกล้วยช่วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปตัดกันเลยค่ะ
สุกหมด คอยกองลง ฟันทางเดียวฟันทั้งสองทางฟันทางเดียว
สูงมาก
กองต้นมันลงก็ได้คอยกองสักคน ฟันดาดแน่
หล่นแล้ว หล่นแล้วหนึ่งลูก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ลงแล้ว เฮ้ย เหลืออีกเครือหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวยๆ เดี๋ยวบุริมไปจัดการเลยค่ะ อันนี้ได้อย่างสวยนะคะ นี่ค่ะ เข้าร่มแล้วนะคะ ทุกคนอากาศร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ เราก็ได้ นี่ค่ะ ไปทำกับข้าวนะคะ นี่ดอกใหญ่ๆนะคะ ส่วนกล้วยก็ สุกหมดแล้วค่ะนี่ สุกนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วปุริมคิดว่าถัดมาจากอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาตัดนะคะ เราจะได้แบบกล้วยสวยๆ แต่ที่ไหนได้นะคะ มาถึงเขาสุกหมดแล้วนะคะ ทุกคน หวานนะคะ แล้วก็ บุริมจะตัดใบตองไปทำข้าวต้มด้วยนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ วันนี้เพื่อนๆ วันนี้มากับแม่นะคะ แม่อยู่ทางด้านนู้นนะคะเพื่อนๆ แม่ตัดฟืนอยู่ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะยังไม่สุกสวยๆ เอาไปส่ง ลูกค้านะคะ นี่ อีกอันหนึ่งสุกหมดแล้วค่ะ สุกแล้วแล้วก็ไปทำข้าวต้มนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุริมก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปของปุริมแล้ว ก็ฝากกดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ปุริมก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน อยู่ใต้ต้นมะม่วง ลมพัด ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปห่อข้าวต้มนะ อันนี้จะไปทำอะไรดี แกงนะคะ แกง